สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่นอนเช้าสตูดิโอนะครับ
นอนเช้าสตูดิโอ
กลับมาอีกหนึ่งครั้งกับคลิปของเป็ดนะครับ หลายคนนะครับคงเจอปัญหาว่าเราใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ตัวตั้งโต๊ะหรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ตามแต่นะครับที่ใช้ Windows ในการทำงานเนาะแล้วก็ประสบปัญหาก็คือบางครั้งเราเสียงในเปิดเบราว์เซอร์ YouTube Facebook แล้วเสียงหาย เปิด LINE แล้วทำไมเสียงดูเงียบไปการแจ้งเตือนหายไป หรือเสียงเบาลง โดยที่เปิดเสียงสุดแล้วตั้งค่าเสียงสุดแล้วเสียงก็ยังเบาอยู่นะครับ แล้วยังหาสาเหตุไม่ได้ เดี๋ยววันนี้เป็ดพาทุกคนมาดูว่าวิธีการแก้ปัญหาเสียงหายเสียงเบาลงทำอย่างไรนะครับ ก่อนไปชมกันฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับนอนเช้าสตูดิโอด้วย และที่สำคัญคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้เป็ดได้นะครับ หรือคุณผู้ชมอยากจะให้เป็ดทำคลิปแนวไหน หรืออยากจะให้เป็ดพามา how to เรื่องอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างบอกได้ เดี๋ยวเป็ดจะมาทำคลิปให้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงใน YouTube เบราว์เซอร์ต่างๆ หรือเสียงในโปรแกรมต่างๆ ในคอมพิวเตอร์ของเรา อยู่ดีๆ เสียงหายไปนะครับ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าตัวคอมเรามันปรับจูนให้มันเสียงมันต่ำลง เป็ดอาจจะใช้ศัพท์ไม่ถูกต้องนะครับ เป็ดขออนุญาตใช้ศัพท์ตามความเข้าใจตัวเอง และก็เป็นภาษาบ้านๆ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกัน มันเหมือนกับอยู่ดีๆ คอมมันปรับจูนให้volume เสียงมันลดลงอะครับ มันก็เลยทำให้เสียงมันเบาลงโดยอัตโนมัติ โดยที่การปรับเสียงสูงเสียงต่ำที่มีอยู่ในปุ่มในคอมพิวเตอร์เราเนี่ย มันไม่สามารถที่จะจูนได้ วิธีการแก้ไขนะครับ ให้ทุกคนมาที่หน้าจอของเราตอนนี้นะครับ แล้วก็ให้คลิกเอาเมาส์ไปชี้ที่ เมนูที่เป็นรูปเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะ แล้วให้คุณผู้ชมนะครับ กดคลิกขวา 1 ครั้งครับ หลังจากคลิกขวาเข้ามาแล้ว คุณผู้ชมจะเจอเมนูชื่อว่า Open Volume Mix ให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไป 1 ครั้งครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะขึ้นแท็บที่เขาเรียกว่าเราเปิดเสียงอะไรไว้อยู่มันจะขึ้นหมดเลยครับ ให้สังเกต volume ตรงแถบที่มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ เหมือนตัวมอนิเตอร์เสียงนะครับทุกคน ตัวมอนิเตอร์เสียงตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราปรับนะครับว่าเราจะให้เสียงตรงไหนขึ้นสูง เสียงตรงไหนขึ้นต่ำ เราสามารถเลื่อนหาเบราว์เซอร์ที่เราเปิดค้างไว้แล้วเสียงมันเบาลงนะครับ เพื่อที่จะให้ปรับ volume ขึ้นไป หลังจากนั้นพอเราดึง volume เสียงมันขึ้นปุ๊บ กากบาทออกไปเลยครับ คือตัวอย่าง Google Chrome เนี่ยไอตัวที่เป็ดกรอบสีแดงไว้เนี่ยมันคือ volume ที่เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ และพอเราเลื่อนขึ้นสุดๆแล้วนะครับ เราก็ไปเช็คดูใน Google Chrome ของเราเปิด YouTube ก็ได้เปิด Facebook ก็ได้ดูนะครับ ฟังเสียงดูว่าเสียงมันเข้าเสียงมันดังขึ้นหรือเปล่าจากเดิมที่เรารู้สึกว่าเสียงมันเบาลงนะครับ และถ้าอนาคตข้างหน้าตัวที่ คอมพิวเตอร์ที่เราใช้เนี่ยเสียงมันยังเบาลงอีกอยู่ เราก็มาเช็คที่ตัวนี้ว่ามันกลับคืน volume ต่ำหรือเปล่านะครับ เราก็ค่อยมาปรับจูนขึ้น ในตัวนี้มันจะไม่เป็นบ่อยๆนะครับ นานๆทีมันจะเกิดขึ้นที แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนพอเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร วันนี้เราก็มาพาทุกคนดูแล้วว่าวิธีการแก้ปัญหาคืออะไรทำงานอย่างไร แล้วก็ปรับเปลี่ยนในอนาคตได้ตามสะดวกของคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่เป็ดพาทุกคนมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาเสียงตรงนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับเป็ดได้ และถ้าแบบว่าใครที่อยากดูอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เป็ดจะพามา how to ความรู้พื้นฐานหรือความรู้เล็กๆน้อยๆที่แบบเส้นผมบางภูเขาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ให้ทุกคนได้ชมกัน และก็ฝากติดตามรายการต่างๆผ่านทางนอนเช้าสตูดิโอด้วยนะครับ เป็ดจะอัปเดตข่าวสาร อัปเดตรายการ อัปเดตข้อมูลต่างๆลงในช่องนอนเช้าสตูดิโอให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับวันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
นอนเช้าสตูดิโอ